ทุกท่านนะครับกับงานกระท้อนคืนสุดท้ายครับขอบคุณหนึ่งอินเตอร์นะครับขอบคุณอาจารย์กิติชัยนะครับและ ผู้ควบคุมเสียงทุกท่านนะครับรวมทั้งคุณได ไม่จริง ไม่จริงใครว่าผู้หญิงลุ่มรักสายัน ข่าวลือที่ใครเขาปั้น ถ้าจริงตามคำลือลั่น สายันคงไม่อยู่คนเดียว ไม่จริงนะไม่จริงเรื่องผู้แอบอิงอยู่ไกลลิบเชียว เหตุผลเพราะจนจริงเชียว ก็เลยไม่มีใครเกี่ยวลองลองไปเกี่ยวสาวยังไม่มอง อย่าไปเชื่อใครเขาพิสูจน์พี่เป่าได้ถึงในห้อง ความโสดจับใส่โลดองยอมเปิดถ้ามีสาวจองสาวไม่มองพี่แล้วตั้งนาน เรื่องจริงนะเรื่องจริงพี่เป่ายังนิ่งหนุ่มเจ้าสำราญ เรื่องรักยังไม่พบผ่านแต่มีแฟนเพลงเป็นบ้านให้ความสงสารเรื่องจริงเรื่องจริง
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ งานค่ำคืนสุดท้ายของงานกระท้อนหวานของดีลพบุรีครับ ศิลปินค่ำคืนนี้กับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับผม
อย่าไปเชื่อใครเขาพิสูจน์พี่เป่าได้ถึงในห้อง ความโสดจับใส่โลดองยอมเปิดถ้ามีสาวจองสาวไม่มองพี่แล้วตั้งนาน ตอบตอบแทนด้วยไก่จ๋าไปเลยฮะ